การต่อสู้ระหว่างบุคคล หอคอยเวทมนต์ก็มาด้วย สุดยอดไปเลย ทั้งโรงเรียนคึกคักกับการประกาศการทดสอบกลางภาคใหญ่เลยแฮะ ถ้าหอคอยเวทมนต์มาด้วย แสดงว่าสื่อคงให้ความสนใจแน่ หอคอยเวทมนต์เป็นองค์กรที่ก่อตั้งโดยจอมเวทระดับสูง สิบสอง คนจากทั่วโลก มีอำนาจเทียบเท่ากับรัฐบาล นักเรียนทุกคนในอะคาเดมี่ฝันที่จะได้เข้าสังกัดที่นี่
เฮ้ ไอ้สวะ สภาพเป็นไงบ้างวะ
หมอนี่คือแพ็กซาฮยอก ถึงเป็นคนน่ารำคาญ แต่ก็ติดอันดับท็อปของนักเรียนปีสอง
รู้ใช่ไหมว่าคู่แรกของนาย ในการสอบกลางภาคคือใคร ฉันจะแก้แค้นให้สาสมกับเรื่องเมื่อห้าปีที่แล้ว
ห้าปีก่อน ในรอบชิงชนะเลิศ การแข่งขันเวทมนต์เยาวชน หมอนี่แพ้ฉันอย่างไม่เห็นฝุ่น ผู้ชนะคือชินฮายุน จนได้ฉายาจอมเวทสุดห่วยติดตัว พอรู้ว่าฉันเป็นผู้ที่ไม่เหมาะสมกับ เอ ไอ ก็มารังแกกันไม่หยุด
นักเรียนที่ไม่ผ่านเกณฑ์จะถูกไล่ออก
เขาคอยทรมานฉันมาอย่างแสนสาหัส
งั้นก็ต้องซ้อมให้หนักก่อนไล่ออกแล้วสิ <laughs>
ได้ร้องไห้กลับบ้านแน่ๆ ได้เจอกับหมอนี่เป็นคู่แรกเหรอ โอกาสดีแบบนี้พลาดไม่ได้ เหมาะมากที่จะแสดงพลังของฉันในการสอบครั้งนี้พอดี หืม จะใช่แน่เหรอ ฉันจะใช้ประโยชน์จากแกให้เต็มที่เลย แพ็กซาฮยอก
อะไรของแก ไอ้โง่นี่เป็นบ้าไปแล้วหรือยังไง นายเป็นบ้าไปแล้วเหรอ ยังไม่รู้สถานการณ์อีกหรือยังไง ไอ้ขยะนี่อยากตายจริงๆสินะ
ห้าปีที่แล้วก็คุยโวแบบนี้ แล้วก็โดนไปแล้วไม่ใช่หรือยังไง นายนี่ไม่พัฒนาเลยนะ
แกว่ายังไงนะ
แพ้ฉันแล้วคับแค้นใจมากสินะ ไอ้จอมเวทสุดห่วย แพ็กซาฮยอก ไอ้ขยะนี่ นี่แกอยากตายมากเลยใช่ไหม
เพราะนายเคยอยู่แต่จุดล่างสุดเลยไม่รู้สินะ ว่าการตกต่ำเนี่ยต้องเคยอยู่จุดสูงก่อนถึงจะเป็นได้ แล้วก็ จะพิสูจน์ให้รู้ว่า คนเป็นอัจฉริยะน่ะ ยังไง ก็เป็นอัจฉริยะวันยังค่ำ ฉันจะสลักมันไว้ในใจนาย เตรียมตัวให้ดีล่ะ ไอ้ขยะนี่แกกล้าดียังไง ฉันจะเผาแกให้เป็นจุนเลย วันต่อมา การกลับมาอันรุ่งโรจน์ของอัจฉริยะชินฮายุน อดีตซุปเปอร์สตาร์แห่งตระกูลมาโดชินจะกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้ง <laughs> เล่นใหญ่ไปไหมเนี่ย ตระกูลแพ็กก็ไม่ได้แย่คงหานักข่าวที่เขียนข่าวตามที่ต้องการได้ง่าย และกับนิสัยของหมอนั่นต้องทำอะไรสักอย่างแน่ๆการกลับมาของอัจฉริยะ ในการสอบกลางภาคครั้งนี้ ยิ่งคนสนใจและคาดหวังมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งจะเป็นผลดีกับฉัน ดีมาก ครับพ่อ ผมเห็นข่าววันนี้แล้วครับ ครับ ไม่ต้องกังวลหรอกครับ
ฮายุน ลูกเป็นคนจงใจสร้างกระแสใช่ไหม
ครับผมยั่วยุแพ็กซาฮยอกเพื่อสร้างกระแสขึ้นมา
ฮายุน ที่พ่อยอมรับข้อเสนอ ไม่ใช่เพราะเชื่อมั่น แต่เพราะมัน ไม่ทำให้ตระกูลมาโดชินเสียหาย แม้ตอนนี้พ่อก็ยังไม่คิดว่าลูกจะชนะ ข่าวนั่นอาจทำให้ตระกูลเสื่อมเสียได้ แล้วทำไมถึงบอกให้ปล่อยไว้
คนทั่วไปคงคิดว่า ผมถูกตัดออกจากตระกูลแล้ว แม้ผมจะทำให้เสื่อมเสีย ผลกระทบต่อตระกูลก็น้อยมากครับ
แม้ความเสียหายจะน้อยแต่ก็มีอยู่ ลูกคงรู้ ว่าไม่ว่าจะทำอะไรชื่อตระกูลมาโดชินก็ติดตัวลูกไป
ผมเข้าใจดีครับ แต่ถ้าเทียบกับผลประโยชน์ที่จะได้ความเสียหายแค่นั้นก็ถือว่าไม่มีอะไรเลย
ผลประโยชน์ ถ้าลูกชนะแล้วตระกูลจะได้อะไร
ผมไงล่ะ จอมเวทที่เก่งที่สุดในโลกที่ตระกูลมาโดชินสร้างขึ้น และผู้นำตระกูล ที่แข็งแกร่งที่สุดในประวัติศาสตร์ ตระกูลจะได้ผู้นำที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอย่างผม
เห็นแก่ความมุ่งมั่นที่เกินระดับผู้นำหอคอยเวทมนต์ไปแล้วหรอกนะ
ก็ได้ งั้นจะปล่อยไว้ก่อน ขอบคุณครับพ่อ แต่ว่า
ถ้าพูดถึงขนาดนี้แล้ว ยังทำให้เสื่อมเสียอีก ก็ต้องเตรียมใจให้ดี แค่นี้แหละ
เวทีพร้อมแล้ว วันสอบกลางภาค
ไอ้ขยะชอบข่าวที่ฉันเขียนไหมล่ะ อัจฉริยะอย่างนายก็ตั้งดังตั้งแต่วันแรกสิ พอนึกภาพที่นายแพ้โดยที่ใช้เวทมนต์ไม่ได้ แล้วมันอดขำไม่ได้จริงๆว่ะ <laughs>
คนที่แพ้น่าจะเป็นนายมากกว่านะ
ฮะ
ขอบใจที่ทำตามที่ฉันคิดไว้พอดี ก็นายเกลียดฉันใช่ไหมล่ะ ทั้งที่ฉันไม่ได้สนใจนายเลยแท้ๆ จะช่วยเอาชนะให้ง่ายๆแล้วกัน อย่าโกรธกันอีกล่ะ
ไอ้ขยะนี่สติแตกไปแล้วจริงๆสินะ
หนึ่งวงเวท ฉันจะใช้แค่วงเวทเดียวในการเอาชนะนาย สนามแข่งภายใน Obelis Academy วงเวทเดียว ฉันจะใช้แค่วงเวทเดียวในการเอาชนะนาย
น้อย ไอ้ขยะแกกล้ามาหลอกใช้ฉันเหรอ
การสอบกลางภาคปีสอง Obelis Academy การแข่งขันคู่ที่หนึ่ง เริ่มการแข่งขันได้ ตายซะไอ้ขยะ หืม Explosion เวทมนต์เฉพาะตัวของแพ็กซาฮยอก
สามวงเวท Explosion ฮ่าฮ่าใครใช้ให้มาหาเรื่องล่ะ ไอ้พวกไร้ค่า
ไม่มีแม้แต่รอยขีดข่วนเลยเหรอ งั้นลองรับอันนี้ไปดู เฮ้ย เวทวารี Water อะไรนะ่ะ เวทมนต์ Explosion ที่ฉันเชี่ยวชาญเป็นพิเศษ ถูกป้องกันง่ายๆแบบนี้เนี่ยนะ แปลกจัง ถึงจะเป็นเวทมนต์วงแหวนเดียว แต่กลับใช้ได้ทันทีแบบนี้ ทำไมถึงเลื่อนตารางงานของหอคอยเวทมนต์สีน้ำเงิน และมาดูการแข่งของพวกนักเรียนล่ะคะ คุณรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับเวทมนต์ของฮายุนหรือเปล่า เปล่าหรอก แค่ได้เห็นข่าวว่าอัจฉริยะซูเปอร์สตาร์กำลังจะกลับมา ก็เลยอยากรู้น่ะ เป็นเรื่องบังเอิญสินะคะ แต่ถึงอย่างนั้น ถ้ารู้ว่าจอมเวทระดับวงแหวนแปดวงแหวน อย่างประมุขหอคอยเวทมนต์มาดูการแข่งขัน นักเรียนก็คงวุ่นวายน่าดู ฮ่าฮ่าฮ่า รู้อยู่แล้วแหละ คิมคังอิน ผู้นำหอคอยเวทมนต์สีน้ำเงิน และจอมเวทแปดวงจร เพราะงั้นก็เลยใช้ห้อง วี ไอ พี อยู่นี่ไง อ้าว มาจริงๆด้วย
บ้าเอ้ย เกิดอะไรขึ้นกันแน่ เวทมนต์ Explosion สามวงเวทของฉัน ถูกหยุดด้วยเวทมนต์น้ำ วงเวทเดียวเนี่ยนะ และความเร็วในการไล่เวทของมัน ก็ยังเร็วผิดปกติอีก
ทำไมล่ะ สงสัยความเร็วในการไล่เวทของฉันอยู่เหรอ
หุบปากไปซะ ตายไปซะเถอะ ฉันรู้ตั้งแต่ที่แกคุยโวแล้ว ว่าจะใช้แค่เวทมนต์วงแหวนเดียว ไอ้ขยะ ฮะ อะไรกัน
เฮ้ย
มันใช้วินสเปียร์ตั้งแต่ตอนไหน
แถมการโจมตีของฉัน ยังไม่ทำให้มันเป็นแผลเลยแม้แต่นิดเดียว ทำไมแกยังทำตัวไม่ทุกข์ร้อนอยู่ได้อีก
เฮ้ย ไอ้เจ้าบ้า คิดว่าจะใช้เวทมนต์วงเวทเดียว เอาชนะฉันจริงๆหรือไง
แน่นอนอยู่แล้วสิ เฮ้ย น้อยแก แค่ไล่เร็วขึ้นหน่อย อย่าทำมาเป็นเหลิงนะเฟ้ย ไอ้ขยะเอ้ย เฮ้ย
ชินฮายุน แกนี่มัน วินสเปียร์ มันอยู่ข้างหลังฉันตั้งแต่เมื่อไหร่กัน แก ทำอะไรลงไปกันแน่
อะไร ยังไม่เข้าใจอีกเหรอ งั้นจะโชว์ให้ดูอีกรอบเอาไหมล่ะ